สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายของพี่ติ๋วทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้พี่ติ๋วสิพามาเฮ็ดราดหน้าทะเลนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรนะคะ เราก็จะมีเส้นพี่ติ๋วจะทำแค่พอกินนะคะ มีเส้นแล้วก็มี ปลาหมึกนะคะปลาหมึกแบบนี้ และกุ้ง อันนี้พี่ติ๋วกินคนเดียวค่ะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยว กระเทียม แป้งมันสำหรับทำซอสนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือยอดคะน้าวันนี้พี่ติ๋วจะเน้นผัก นะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ เรามา <coughs> ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเพื่อจะผัดเส้นนะคะ น้ำมันนิดเดียวจริงๆค่ะ อันนี้เส้นที่เราจะทำราดหน้า เราจะผัดนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปนิดนึง ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะเอาประมาณนี้นะคะสำหรับที่จะทำเป็น เส้นหมี่ที่เราจะราดนะคะ แล้วแต่ค่ะบางคนใช้เส้นใหญ่เส้นวุ้นเส้นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ใครชอบเส้นไหนเนาะพี่ติ๋วชอบเส้นหมี่ค่ะราดหน้า มาดูวิธีทำ น้ำราดหน้านะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ กระเทียมค่ะที่เราสับเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ กุ้ง กับปลาหมึกที่ล้างไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมไปเลยค่ะ ผักให้มันสุกพร้อมๆกันพี่ติ๋วเน้นผักวันนี้ เติมเต้าเจี้ยวลงไปค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ 2-3 ช้อนชานะ แล้วแต่คนชอบ น้ำตาลนิดนึง 2 ช้อนชานะ ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊ว หวาน โอเคพอก่อนนะคะ หอมมาก มันต้องมีไม้พายช่วย เราจะเติมน้ำนิดนึงลงไปค่ะ พี่ติ๋วชอบน้ำเยอะพี่ติ๋วก็จะใช้ เยอะนิดนึง นะคะรอให้มันเดือดค่ะเราจะมาเติมแป้งกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ การทำราดหน้าใครจะใช้หมูก็ได้ค่ะไก่ก็ได้นะคะ มาค่ะแล้วจัดการใส่แป้งลงไปนะคะ อันนี้แป้งมันค่ะใครจะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะแล้วใครจะเอาเหนียวเอาข้นก็แล้วแต่นะคะ พี่ติ๋วก็จะเอาข้นนิดนึง นี่คือน้ำราดหน้า ซีฟู้ด น่าทานไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ ปิดเตาค่ะ มาดูกันค่ะนี่คือ หน้าตาราดหน้าของพี่ติ๋วนะคะแล้วทีนี้เส้นที่เราทำการ ผัดเอาไว้แล้วนะคะเราก็จะมาเทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตา ราดหน้าของพี่ติ๋ว นี่ค่ะ หอมมากจัดเลยค่ะถ้าใครไม่มีเมนูนะคะโอเคค่ะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ติ๋วด้วยนะคะเพื่อจะมีเมนูใหม่ๆมาให้ชมกันตลอดค่ะคลิปนี้ก็ง่ายๆสไตล์พี่ติ๋วค่ะก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย